ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูนะครับ ในส่วนของลูกสูบ R15 นะครับ ที่ผมกำลังจะอัพนะครับ เป็นไซส์ 60 มิลนะครับ ฝั่งซ้ายที่เป็นคราบเขม่าดำๆนี้จะเป็นขนาดของลูกสูบเดิมนะครับ ที่ใช้งาน อันนี้จะเป็นลูกสูบใหม่ที่จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับ ความแตกต่างอย่างแรกเลยก็คือ หัวลูกสูบนะครับ ลูกสูบเดิมจะเป็นหัวเว้าลงไปนะครับ เป็นเหมือนหลุมนะครับ แต่ว่าลูกสูบใหม่มันจะเป็นลูกนูนนะครับ ลูกสูบนูน ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องกำลังอัดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากำลังอัดจะเยอะเกินไปมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ ต้องลองประกอบดูก่อน แล้วก็ในส่วนของร่องแหวนนะครับ สังเกตดูนะครับ ลูกสูบตัวใหม่นะครับ จะมีขนาดของร่องแหวนนะครับ ที่สูงกว่านะครับ ซึ่งจะรีดกำลังอัดได้มากกว่านะครับผม ก็เรียกว่ากำลังอัดจ๋าเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะพอดีหรือว่ามากเกินไปไหม ต้องรออีกทดสอบประกอบดูอีกทีหนึ่งในส่วนนี้ อันนี้ก็อัพขึ้นมาเป็น 60 มิลนะครับ ก็ใหญ่กว่าเดิมมา 3 มิล เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ประมาณนี้ครับ